ไปจวดจริงๆมา
มานะครับเนาะ
เฮ้ยขอบ้างเก
สุกกันแล้วลูกมาเนี่ยสุกกันแล้วสุกกันแล้วเผาปลาข้อ
อ้าว
เดี๋ยวมากินกันนะครับ
อุ้ยชาร์จได้ด้วย นี่เหรอเออจะได้เห็นชัด
นี่ครับโอ้เหยื่อเพื่อน แป๊บเดียวครับเนี่ยบ่ได้รหานาทีครับ บักหลายครับเขียดอยู่เนี่ยอ่ะไปไปใส่เบ็ดกันบัดนี้เนาะเฮาไป ตามเบ็ด ใส่เหยื่อเขียดเนาะครับเนาะ วันนี้นายพรานเพิ่นมาเองเนาะครับ
ๆเอา เอามันคือบ่โดด
ดิ้น ดิ้นจังหน่อยมันก็ดิ้น
มันมันตายแล้วพี่
บ่ได้บ่ได้
สูงโหดมั้
สูงเอาลงจังน้อยก็ได้
ดินบ่ค่อยแข็ง
อุ้ย
มันลึกปวดโอ้ยต่ำโหด
โอ้ตามโพด อ่ามาลุ้นกันเนาะครับเนาะ ช่วงจังหวะที่รอ ไอ้จับปลาน้ำแห้ง
โดดแล้วโดดแล้วมันต้องซี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดดแล้วโดดแล้ว
นี่ละ
เออครับนายพรานผุนพาลง
เดี๋ยวจักสิพันพัด
แปลงบอลก่อนครับแปลงบอลก่อน
มันสิคือบ่คือ
มานะครับเด้อมาหาปลากลางคืนกัน เนาะ มาดูสูตรเหยื่อเขียดครับเหยื่อเขียด เหยื่อร้อยครับเหยื่อร้อยบ้านเฮาเนาะ ยังตัวหนึ่งเพิ่นว่า ปักลงไปครับ มากะกัดกันน้องแซ่สะครับมามานำกันเลย อ่า โอเค เป็นอะไรครับอันนายพรานใส่คู่มือมานอยู่บ่ครับ
ก็พอได้อยู่ครับแต่ละมือ
อ่าเพิ่นว่าพอได้อยู่เพิ่นว่าขอใหญ่เด้อครับเด้อนี่
เห็นบ่
เห็นแล้วครับตัวหนึงตัวหนึงครับเพิ่นว่า
นั่นนั่น
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวสิคุบไปเบิ่ง
อาสิคุมให้เบิ่งเพิ่นว่า
บอกภาษาอีสานนี่แหละครับ
อ่า
ปัก
นึบเรียบร้อยครับ นี่ เหยื่อเฮา เหยื่อเขียดครับเหยื่อเขียด
หาจับพร้อมใส่พร้อมเลยนะครับ
จับอ่าเฮามาเบิ่งกันคืนนี้ว่าสิหมานคือคู่คืนหรือบ่เนาะครับเนาะ ปักลงไป โอ้ยุงกับขนาดครับพี่น้องเอ้ย อ่าครับ รุ่นหาเหยื่อก่อนถ้าเก็บปลามื้ออื่นเช้าครับ
มาหา
ยังท่านแห้งอยู่ อ่ามื้อนี้นายช่างมาเองเลยนะครับ
นายฉังมาหากินครับ
นายช่างมาหากินเองเลยครับนี่นายช่าง
นี่แหละครับแต่ละมือแต่ละเว้นของผมกันเป็นสี่ละ
อ่า
เป็นสร้างเดียแท้ก็มาเฮ็ดเป็นสี่ละครับ
<laughs> วิธีหากินบ้านเฮานะครับเนาะ
เนี่ยครับ
อ่าอันนี้ช่างเพิ่นเฮ็ดไดนาโมนะครับเนี่ย
เนี่ยครับ
เว้นว่างจากงานแล้วก็ นี่ละค่ำมากอะ หาเลาะ
พอได้อยู่ได้กินแต่ละมื้อละ
ได้อยู่ได้กินเพิ่นว่าหมานเด้หมานหมาน มาเบิ่งหมายนี่สิเป็นจังไดเนาะมาเบิ่งกันนะครับเนาะ ลงไปครับ
ติด งามไม่ไรคนคน
อืม
และไฟมันก็โอ้อยากมีเงี้ยกับปูหน่อยแท้เนาะบ้านอีสานเฮาเนี่ยนะ
อืมอีสานบ้านเฮาเก็บปูหน่อยบ่ติครับ
เนี่ยครับ
ไอ้ใช่จังไหนกับปูหน่อยเนี่ย
กับปูหน่อยก็ไอ้มองข้างตามครับกับปูหน่อย
อืม นะครับ มีแต่นายช่างครับมาหมดนี่ สุดยอดเลย มาเบิ่งกันนะครับเนาะหมานไหมครับหมานหมาน
เกาะกลาง
นี่ครับเกาะข้างนะครับเนาะ อ๋อมีตักแตนผม
พี่ฮานี่ก็ตาดีวะ
อ่าเรียบร้อยหนึ่งคัน นะ
นี่มันร้อยเหรียญเลย
อ่าครับ
นี่เอาอย่างเที่ยวมาก่อนไปไป
มาครับลุยป่ามาทำกัน ในสั่งคนว่า ป่าขึ้นหลายครับตรงนี้ โอ้ นี่แต่ปลาครับ
มองยิบยิบครับ
มาของยิบยิบ
มองยิบยิบมองลงมาใส่
ใส่เยอะจ่อกันลูกเปียก
มียับไปอีก
นี่ไหม มองนี่ไหม
ยุงบ่ อ่าไป ครับ
เอาไปไอ้ไอ้ต้อยกดใส่ยังให้ผมเนี่ยนั่ง เอาลงไป
จักลูกกบหรือลูกเขียดครับ นี่ตัวใหญ่ๆ อ่าไป
เสียว คุบน้ำกับท่านโคตรร้ายไอ้ต้อยมึงนั่น
โอ้บ่ถึงหอดวีคนครับ
เอาเลย
มีแต่ตัวยิงๆครับ นี่จับตัวเด่น จับอึ่งใส่นี่ว่า
เจ้าอย่าเอากบไปใส่เดี๋ยวมันกินบ่ขาด เออนี่มันลอยจังซี่มักเลย
ได้ได้
เฮ้ย
ไอ้ครับ
ดินพร้อม
เห็นแล้วมา
อุ้ยเจ้าลงลึกกว่านั้นไง นั่นแหละมันจะได้แบบเด้งใส่ปากมันพอดี
นี่ พอดีเลย
ดีเด้อครับ ปลามอยู่หมองหกเด้อครับมันแม่นอยู่หมองเปลี่ยน
บอกว่ามันมีคืออันเป็นเนี้ยนะ
อืม เนี่ยครับสูตรนายช่างเพิ่นบอกว่า แปลนไหลกับบ่มีครับตัวใหญ่ หกเนี่ย
จักสิเอาตัวได้ละเนาะบัดนี้เนาะ ผมมาเอาเอาเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดทางให้
อืม นี่ดู
เอาบุกป่ามานี่แหละครับ อ๋อนี่สมาชิกนะครับเนาะ มีแต่นายช่างทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
นี่เลย
ฝีมือสมังสมังทั้งนั้นเลยครับ
โอ้
ก็แห้งอะไรมัน
แม่งอีหยังเลยน่ะ
หึ
แมงเต่าทอง
อืมแมงเต่าทอง
นี่สิ
เกาะหัวเจ้า
ใส่หน้าผาก
เอาออกให้เนี่ยเฮ้ยมันตอดบ่นี่
เอาเอาออกให้แนวเลยว่าแต่ว่าย่างลงน้ำเนาะโอ้
มีไหมบ่
ไอ้ตรงนี้ดีกว่า
เออ
ผมเปลี่ยนอะไรมันตื่น
สอง
อ่าครับ
อยู่ปะดิ
นี่หลังที่สองครับหลังที่สอง
จับดีๆเด้อระวัง
อยู่ปะดิ
คืนนี้แล้วครับอยู่โบราบันนี้เนาะ
เงียง
เฮ้ยอยู่เว้ยอยู่อยู่เว้ยอยู่อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่ ด้วยกัน บอกแล้ว
เอาก่อนครับเดี๋ยวมันสิโมย่างเอาก่อน
นี่เลยครับสร้างครับสร้างมาหากินครับมันเป็นจังซี่ครับสร้างมาหากิน
นี่ นี่นะครับ ช่างครับนายช่างนายช่างมันนี่มาหากินบ้านๆครับแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ
เฮ้ยโตบ่ค่อยง่ายปานไหน
เครื่องบ่ครับ
เดี๋ยวผม
มันเนี่ย
จะตวัดขึ้นเลยนะ
เอาคืนเลยครับ
ดูดิดูดิดูดูดู
นี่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 ครับ
ดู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  ดูดูโอ้โห้
เอ โอ้โอ้ขึ้นเข้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันสิรุดผมขอเอาขึ้นก่อน เอาไปพันใส่หรอกกูวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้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 
โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
เอาที่ลบ
ได้อีก
ลบครับโอ้โห
เอ้
ย
นี่นะครับเนาะ
อ่าครับ โอ้ตัวสำคัญเลยวะ
โอ้สำคัญนะครับ
เกือบสำคัญมา
นี่
ดูครับ
ใส่เดียว
ครับอ่าตัวที่สองตัวที่สองนะครับเนาะ
นี่ครับตัวที่สองฮะ
แหมสำหรับนายสั่งเพิ่นนะครับเนาะ
นี่แหละครับบอกไว้แล้วครับ
ไปเบิ้ง ขั้นต่อไปครับ
ทำมาหาอยู่หากินของนายสร้างขันมีเวลาไว้สิเฮ็ด
นี่ ทีมเวลาไปทีมทีมเวลาจากนาทีเนาะครับเนี่ยเนาะทีมเวลาจากนาทีเนาะ
อยู่ อันนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ ชั่วโมงหรือ
เกือบชั่วโมงนะครับเนาะ
เกือบชั่วโมงเนาะ
อ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นต่อไปนะครับเด้อ
ก็สิว่ามันสิ
อ้าวไปเบิ่งลังที่สองนะครับเนาะ
ท่านนี่เกียรติเหลือครับ
อืมเขียดเหลือ
เดี๋ยวตั้งเกียรติไหม ใหญ่
ไปครับ ขั้นนี้บกินแล้วครับเนาะ
พี่ตัวนี้ไม่ได้ใส่ อันนี้ได้ใส่ป่ะ
ไม่ใช่
เจ้ามันมุดมุดมันมีเงี้ย
บ่มีบ่มี
บ้าพูดไอ้บุ๊กมองหกหก
เดี๋ยวไปขั้นพูดเนาะครับเนาะ
เปิดแล้ว
เอา
อ้าว
ทำไมวะ
ขั้นต่อไปครับ ขั้นที่สองเนาะ
ครับ
ถือกอยู่บ่เนาะ
เห็น เห็นเห็นหัวป่ะครับเห็นหัวป่ะครับนั่น
ถือบ่ครับ ใส่ครับใส่ครับ
นั่นครับนั่นครับขาวอกโลกเลยครับ นั่น
โอ้บ่เหลือครับบ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือเอามามามาเอานายสั่งเอาคืนเด้อ
นั่น โดนเต็มเต็มครับโดนเต็มเต็มครับ
โดนอีกแล้ว
นั่นนั่นนั่นดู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 
นี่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 
เฮ้ย ไม่ได้สร้างภาพด้วยครับ อันนี้ดิบๆครับ
ผู้อย่างมันครับเอาคืนเลยนะช่าง
ว่า
เจอแล้ว
เจอแล้วครับพี่เจอแล้ว
ปลาดุกหรือปลาคอนี่โอ้ปลาดุกอุ้ยปลา
จิรุดแล้ว
ปลาคอครับปลาคอ
คอว่ะ
ติดตาไป
ติดตา
ติดงามยิ้มปาก
อู้ตัวนี้บ่ค่อยแง่ปานไหนมา
ไม่ใช่เป็นไหนครับโอ
ไงเด้อ
บ่ค่อยแง่ปานไหนมา
้ย
ไงเด้อ
นี่ครับ
นี่แหละครับ
ไป
แน
หลังต่อไปครับ
่
เอามาเก็บเงิน
ทีมไว้ชั่วโมงหนึ่งนะครับนี่เนาะ
ชั่วโมงหนึ่งครับผม
ในการเลยครับ
สามตัวครับ
ไป
เบ็ดมีจักคันผมบ่รู้ <laughs> ผมบ่ได้นับ
เบ็ดประมาณสิบห้าขั้นครับมื้อนี้ อ่าสั่งเพิ่นลงไว้หั่น บ่ฮอดได้เนาะครับสิบห้าขั้นเนาะ
น่าจะมาถึงครับว่าตัวนี้
บ่ถึงบ่ถึงเนาะ สิบขั้นเพิ่นว่า
เดี๋ยวเอาเอาอันดับแรก จักแปดขั้นก่อนไหม
อืมไป
เฮ้ยเอาขอจักแปดขั้นก่อนจักนิดนะ
ยังก็
นี่ครับ แปดขั้นครับ
เจ็ดแปดขั้นนะครับเนาะนี่
นี่ครับเจ็ดแปดขั้นครับ
ได้สามตัวแล้วก็ถือว่า
ได้สามตัวก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยมัน
อ่า
มีแต่ตัวงามไหมเบิ่งเนี่ย
ตัวงามๆเนาะครับเนาะมันหมานทั้งนั้นเลยครับ
แมนครับ เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นต่อไปนะครับเนาะสั่งเนาะ
ครับผมครับ
อ่าไปนายสั่งคุณจะพาไปนะครับเนาะ
ตามอีก
ไป
ตรงนี้กันหน่อยนะตรงนี้
โอ้หมานคือกันนี่ว่าว่าแต่สิบ่หมานเนาะ
ไม่ได้สามตัวที่ผมมาแล้วเนี่ย
ว่าแต่สิบ่ได้ให้
อืม
อืม
ตัว
พี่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 
อู้
อ๋อ แต่ว่าผมผมจะเป็นโคศกเหรอ
ไป ได้การเลยโอ้ค่อยหมักขนาดแบบนี้
ลังกัน ไหน เอาเจ้าเสียบ
โอ้เสียบลังหนึ่งนี่
อ๋อเสียบไปงอไว้นี่บ่แม่นเหรอ
บ่
อยู่นี่นี่บ่มีมีลังหนึ่งได้เหรอ
หลังสุดท้ายไอ้ต้อยเสียบไปใส่
บ่มี
โอ้ว่ามันเป็นพูดโอ้โหต้นนั้นน่ะ
โอ้เจะไปเสียบไป
คือว่าผมจักเสียบไปมันไกลเกินที่ อ้าวอยู่แถวนี้มีลำหนึ่งกันบ่
เจ้ายังหรือหยาไปมองเลย
โอ้โหอันนี้ดิ พูดต้นใหม่นะเออต้นนั้นแหละ
แต่ว่ามีต้นไม้นี่ห่วงอยู่ อ๋อออกจากนั้นมา ว่าพันหนึ่งเรือ เดี๋ยว
โอเคยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดเขียนมา
แป๊บหาตะเกียบต่อ คืนนี้
โอ้เต็มติ๊กอยู่
อ่าไปครับ
ผมใหญ่โพดกินยาก
อืมเก็บตัวหน่อยมาหลายอยู่เลยเนี่ย
โดนไม่โดนครับเนี่ย
เขียนเฮายังบนนะ
บ่รู้ครับบ่เห็น
เอาบนกันนะ
ไม่ใช่หรอ
บ่รู้
เขียนเขาส้นมั้งเนาะ
อุ้ยพี่
บ่เห็นครับบ่เห็น ซ้ายกับบ่ตึงโอ้นี่ดิ นั่งอยู่ป่า
เออ
โอ้เขียนข้าง อ่าโอเค
เอามันลึกเลยมันโดดหนีเลยเอาขามันถึง
ถามถึงมันลอยมันก็บ่ค่อยดีปานใดอ่านั่นละ
อ่า
พี่โอ้โหผมอยากดูเลย
ใช่ครับขั้นนี้เนาะ
มันคืออะไรครับเนี่ย
น่าจะไม่เหลือเนาะครับเนาะ
จะโดนหรือบ่โดนครับสายตึงเปียเลยครับเนี่ย
อ่าสิโดนหรือบ่โดนคุณบอกนะ
เฮ้ยแน่ล่ะ
แต่
อ้าวเหรอ
บ่เหลือครับบ่เหลือ
เอาแล้วเอาแล้วถอดเกลือบ่เนี่ย มีตัวปะเนี่ย
อืม
มีตัวบ่
น่าจะรู้
ไม่รู้แล้วบ่เห็น
ใส่แง่งหมุนครับเงี้ยบ่ทนครับ
บ่เห็นแล้วครับมันพันแล้ว โอ้ย
บ่อยู่บ่อยู่
คือหลุดมาโอ้ยหลุดโอ
โอ้ยหลุดครับหลุดหลุดหลุดโอ้ยเหลือแต่เบ็ดเนาะ
้ โอ้
เอาปลาหญ้าออก
แสดงว่าตัวใหญ่คักเลยเนี่ย
อ่าหลุดเลยครับอันนี้ขั้นนี้หลุดเนาะครับเนาะ
ตรงที่เราเนี่ย โอ้ยพันนะ
เขียดอยู่พุ่นบ่
เกียดหมดแล้วครับ
มันอยู่คู่พุ่นบ่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ไหม
เดี๋ยวมาใส่ไหม
อีกลำเดี๋ยวเสียบไปนี่
โอ้ยเนาะครับหลุดเสียดายขั้นนี้ครับแต่ว่ากินแน่ครับ
มันต้องมามันต้องมาแล้วครับ
ตกน้ำตกน้ำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มือมือกล่องตกน้ำมือกล่องตกน้ำ
<laughs> เขียดตกน้ำครับ
นั่นไงกัดอีก
กัดแล้ว
เอาอีกวะ เอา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 เหยียกบากวะ
เอาอีกครับเอามาตามไหมรุดเนาะครับเนาะนี่ก็ได้สองสองขั้นแล้วครับที่รุดเนาะ
เนี่ยก็เราไปดูชมที่เราได้ก็ได้ตอนนี้
มาตั้งแต่ตั้งนานแล้วเนี่ย
เนี่ยครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศเนาะ
นี่นะครับ ช่างครับมาหากินฮะ
ไม่ไม่ต้องเอาในในในบ้านเลยอ่ะ
เนี่ยในช่างนะครับนะ
ฝีมือเอานี้มันอ่อนๆหน่อย
ครับผม
อ่าลองลองดูเหยื่อเขียดครับอันนี้เหยื่อเขียดสดครับเหยื่อเขียด
อุ้ยแจ๋วอ่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เจ้าเจ้าครับ
สด
ยอมรับยอมรับแจ๋วอ่ะ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยว นี่ครับโปรโมเตอร์ใหญ่
โห
เอาโปรโมเตอร์ใหญ่ยกมือก่อนเร็ว
เอาเบี้ยก่อน เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เอาได้ออกยูทูบ
<laughs> โอ้ยได้อยู่ได้ออกไปแล้วแหละ
เราปิดปิดปิดหน้าจอ
ได้อ่ะ
เฮ้ยเอาเกี่ยวไม้ติดอีกเนี่ยกินอีกมันกำลังกินตอนเนี้ย
ติดติดติด ใช่ใช่กำลังเข้ามา
เฮ้ยลงรีบติดเลยตอนนี้ดันน้ำอยู่เนี่ยบานเลยแหละ
โอเคครับอ่า เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับเนาะ
ครับ
อีก
เฮ้ยนี่โอ้โห
อีกสักชั่วโมงหนึ่งออกไปอีกรอบหนึ่งครับ
จากสมมติออกไปย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่านายสั่งเพิ่นว่าเนาะ
เนี่ยนะครับผม อีกชั่วโมงหนึ่ง
โอ้นี่กี่คันเองเนี่ย
เนาะนายสั่งเนาะ
อีกชั่วโมงหนึ่งครับเดี๋ยวออกไปครับผม
รถไปสองสามหลัง
โอเคครับ
เดี๋ยวแหละเดี๋ยว
ดูพี่เหมือนเหมือนเตรียมมาดูดิ
เฮ้ยมึงหลอกเปล่าเนี่ย
เออ
เตรียมมา
เหมือนเตรียมอ่ะดูดิสองตัวก็เท่ากันตัวนั้นก็
เออ
อ่า
เท่ากันดูดิ
YouTube หลอกแล้วเนี่ย
ย่างไฟแล้วครับย่างไฟแล้ว
โอ้ยเหมือนเตรียมอ่ะ
มากินน้ำกันนะครับเด้อ
YouTube หลอกแล้ว YouTube หลอกแล้ว
รอบดึกครับอันถ่าย
แซ่บๆครับแซ่บๆ
สูบน้ำบ่อปลาเนาะครับเนาะอันดักข้างบ่อดักข้างบ่ออันนี้
บริเกียวก็บอกป่านะนะ
บ่ได้เกี่ยวกับบ่อปลาเด้อครับเด้อเนี่ยเด้อบ่อธรรมชาติอันคือไปถ่ายเห็นเมื่อกี้นะครับเนาะอ่าจัดไปจากโปรโมชั่นใหญ่เนาะพี่นันนะ นี่พี่นันจัดให้แล้วก็พี่แอด โอเคครับ มากินกันนะครับเนาะนี่นายสั่งครับนายพานนายพานของเราเมื่อคืนขึ้นนี่เนาะครับเนาะนายพานเพิ่นว่า
นี่จัดไปครับผมนี่
เดี๋ยวสิพาจัดไปตลอดเลยทั้งคืนครับวันทั้งคืนวันนี้เราจะไม่นอนใช่ไหมครับนายช่าง
แค่นี้ครับ กะมันก็ต้องมีนอนเนี่ยแหละครับเพราะว่าคนเรามันต้องง่วงเหมือนกันครับ
<laughs> โอเคครับ
ผมไม่ได้ตัวด้วยครับ
อ่าจัดไปจัดไปครับเนี่ยเผาก่อนเผาก่อนนะครับเนาะมากินกันนะครับเด้อ
เผากันครับเผาเผาแล้วไปจวดจริงๆมา
มานะครับเนาะ
เฮ้ยขอบ้างเด็ก
สุกแล้วลูกมาเนี่ยสุกแล้วสุกแล้วเผาปลาข้อ
อ้าวพี่นันจะเล่นแล้วเออ
เดี๋ยวมากินกันนะครับ
อุ้ยชาร์จได้ด้วย